สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาทำขนมมันม่วงส่งครูเป็น Ep สองนะคะ เป็นแบบตอนอื่นเราจะให้ทุกคนเตรียม ก่อนอื่นถ้าทุกคนอยากทำทำให้ทุกคนเตรียมมันม่วงสดไว้ก่อนนะคะ ทุกคนเป็นมันม่วงอย่างนี้เอาไปเอาไปล้างน้ำเอาไปปอกเปลือกนะคะ แล้วก็นำไปนึ่ง แล้วก็ตำให้ได้แบบนี้เลยนะคะ ทุกคนนี่ค่ะตำให้ได้แบบนี้ มาตำให้ได้แบบนี้แล้วนะคะ ทุกคน เอ่อส่วนผสมอย่างอื่นก็จะมีแป้งข้าวเจ้านะคะผงผงฟูกะทิสด แล้วก็น้ำตาลทรายมะพร้าวกระเทียมแล้วก็ต้องใส่เกลือแล้วนะคะ ทุกคนไว้โรยหน้าขนมตอนเสร็จแล้วเนาะแล้วก็กระทงนะคะ นี่กระทงเป็นเหมือนกระทงขนมตาลเนาะ
กระทงเอาไว้ใส่อะไรทำอะไรคะ
ไว้ใส่ตอนนึ่งค่ะเป็นภาชนะใส่
อ๋อ ใส่ตอนนึ่งนะคะ
นะคะทุกคนก่อนอื่นนะคะ
แล้ว วิธีทำเริ่มทำแบบไหนคะ
ใส่มันม่วงค่ะทุกคน
ใส่มันม่วง
ตะพีตะพีตะพี มันม่วงลงไปเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคนมันม่วงของเราก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปนะคะ คนให้มันเข้ากันนะคะทุกคน
อ้าว
โอเคค่ะทุกคนเราคนได้แบบประมาณครึ่งนึงแล้วเนาะแล้วเราก็จะหยอดน้ำกะทิลงไปนะคะระหว่างคนเราก็จะหยอดน้ำกะทิลงไปเรื่อยๆนะโอเค ประมาณเท่านี้ก่อนเนาะ ถ่ายตรงนี้ถ่าย นี่นะคะให้ส่วนผสมเข้ากันเดี๋ยวขอวางน้ำกะทิไปตรงนี้แป๊บนึง ชึบ ใส่กะทิเพิ่ม แล้วก็ใส่กะทิเพิ่ม นี่นะคะ ก็จะเป็นพวกขนม คือระหว่างคนเนี่ยจะมาบอกนะคะทุกคนว่ามันเป็น เหมือนขนมประเภทเดียวกันกับพวกขนมตาลที่เป็นขนมไทยนะทุกคน ก็จะเป็นขนมหวานๆมันๆเหมือนกัน แนวไทยสไตล์ไทย
ขนมไทยๆล่ะค่ะ ไม่ไม่ใส่สีด้วยนะคะเนี่ย
สีแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ คือพูดตามตรงว่าสีผสมอาหารเราไม่มี เราใช้สีจากธรรมชาติกับมันม่วงใส่ เพิ่มน้ำ คนแบบใส่กะทิลงไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำจะผสมกันให้เป็นก้อนดีนะคะทุกคน นี่ก็จะออกมาเป็นสีม่วงๆติดกับพี ไปแล้ว ติดกับพีค่ะ วัวคุกกี้ ทุกคนคะพอได้ที่ พอได้ที่แล้วเราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะทุกคนเลยเนาะ ที่ถามถูก โอเค ไป คน อู้ มันรู้สึกฟินมาก มันรู้สึกแบบ อุ้ยมันดีนะ คนจนน้ำตาลละลายเข้ากัน ชิ
ค่ะ ใส่กะทิเลยค่ะ
ที่อีกนะจ๊ะ ลืมบอกนะคะทุกคนว่าให้ทุกคนมาใส่ หางกะทิลงไปด้วยนะคะทุกคนหางใส่หางก่อนหัวใช่ไหมคะ ใส่หางกะทิก่อนใส่หัวกะทิเนาะ ใช้กะทิสดแต่นี่ของเราใช้กะทิกล่องนะคะทุกคนก็เลยใส่เยอะหน่อย นี่ค่ะ ใส่ลงไป ใส่กะทิเกลี้ยงเลย นี่อุ้ยสวยสีสวยมากเหมือนกาแฟ กาแฟที่ใส่นมเหมือนทุกคน คือที่ ตอนแรกเราก็งงกัน ที่เหลวนะคะทุกคนเพราะว่า ติดกับมันค่ะ มันเหลวเพราะว่าเราจะเอาไปนึ่งด้วยเนาะ แล้วพอคนได้ประมาณนี้นะคะทุกคนให้ทุกคนใส่ผงฟูลงไปนะคะ หมดเลยเนาะ ใส่แล้วก็คนค่ะ นี่นะคะทุกคนเราคนแบบจะละเอียดนะเหลือนิดหน่อยก็ นะคะ แล้วก็เราจะใส่กระทงไปช้อนอันนี้ ช้อนมาไว้ในชามก่อน
เราจะตักใส่กระทงไปไหนคะ
ไปนึ่งค่ะ โอ้โอ้ ทำไม่เป็น ต้องใส่ประมาณไหน
ใส่ให้เต็มเลยนะคะ
โอ้ค่ะ อึ๊บ
พอ ประมาณนั้นแหละค่ะ
โอ้โอ้โอ้ แล้วเราก็จะใส่มะพร้าวกระเทียม ไปค่ะโรยหน้า
ประมาณนั้นค่ะ
โอเคนะคะทุกคน อันต่อไป ทำขั้นตอนนี้ให้ทุกคนระวังหกกันด้วยนะคะ พอดีเราหกไปแล้วนิดหน่อย โอเค โอ้โอ้ โอ้ สมบัติไม่รู้ด้วย ไปนิดหนึ่ง เพื่อหน้าความสวย
เอาละค่ะ อืม
เอาล่ะค่ะทุกคนมัน เราจะลองทำแค่สามอันเราจะลองนึ่งให้ทุกคนดูก่อนนะคะทุกคนนะคะ นี่นะคะทุกคนที่เราไม่ไปตั้งเองเพราะเรากลัวร้อน โอเคนี่ค่ะเป็นการนึ่งเสร็จแล้วระหว่าง แต่ระหว่างนั้นเราระหว่างรอน้ำเดือดเราก็ไปทำเพิ่มอีกนะ โอเคค่ะคนดูนี่มันเป็นสีเขียว <laughs> น่าจะอีกหน่อยน่าจะเป็นสีฟ้านะคะเอ้ยไม่ใช่สีเขียวเขียว
สีม่วงลูก
สีม่วงตอนอบเสร็จ
นึ่งเสร็จแล้วมันจะเป็นสีม่วง
โอ้แต่สีตรงนี้ก็สวยนะสีมรกตสีสีสวยทุกคนอาจจะเห็นไม่ชัดนะในกล้อง อืม มันไม่ชัดอ่ะ โอเคค่ะทุกคนนี่นะคะเราก็แบบพักไปประมาณ ยี่สิบ สิบยี่สิบนาทีเนาะสิบถึงยี่สิบนาทีมันก็จะได้ประมาณนี้ถ้าแบบพักให้เย็นเลยอ่ะก็จะเป็นสีม่วงนะคะนี่ก็จะมีแบบเป็นรอยแบบจากสีเขียวกลายเป็นสีม่วงแล้วเห็นไหมทุกคน นี่ค่ะ
ทำขายได้นะคะ
ทำขายได้อร่อยด้วยค่ะเรากำลังตีเราชิมมาแล้ว เคยชิมมาแล้วนะคะทุกคน ขนมมะม่วงงั้นก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เราด้วยนะ กดติดตามด้วย กดติดตามให้เราด้วยนะแล้วก็ สามารถไปทำตามสูตรได้เลยนะคะขนมมะม่วง